เรายังหาอะไรที่มันเป็นหลักไม่ได้ ก็เลยมาเจออาจารย์บน YouTube อะนะคะ ก็เลยโทรไปหาอาจารย์ แล้วก็โค้ชกับอาจารย์ พอโค้ชเสร็จก็ ตั้ง plan ว่าจะต้องไปเรียน ก็คืออาจารย์ก็แนะนำให้เรียนออร่าสปาแล้วก็โค้ชนะคะ พอไปถึงเมืองไทยปุ๊บก็เริ่มเรียนเลย หนึ่งเดือน ในหนึ่งเดือนเนี่ยได้อะไรมากมาย หลังจากก่อนที่จะโค้ชเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกอย่างเข้ามาเนี่ยเราจะคิดไว้ก่อนเลยว่าฉันทำไม่ได้ ทั้งๆที่ตัวเองทำได้แต่จิตมันจะมันจะบอกว่าฉันทำไม่ได้ มันจะต่อต้านไว้เลยว่า ฉันทำไม่ได้ แต่พอหลังจากเรียนโค้ชเสร็จ หนึ่ง เราหาตัวตนที่แท้จริงเราเจอว่าเราชอบอะไร แล้วก็กล้าขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พอหลังหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วก็กลับมาก็ ชีวิตเปลี่ยนไปในเรื่องของชีวิตครอบครัว แล้วก็ความคิดของตัวเองนะคะ ทุกอย่างก็คือเปลี่ยนที่ตัวเรา
Så jeg tenker Kurs mange trening og du forteller sin opplevelse
ทำให้เรา รู้เลยว่า ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ ยเราไม่จำเป็นว่าจะ
av oss, da.
ต้องไปเปลี่ยนคนอื่น
Der hun tror jeg foreldrene fikk lærte mange ganger.
เลยแม้กระทั่ง คนในครอบครัว
Og så sa hun at
เริ่มต้นจากที่เราลองเปลี่ยนตัวเราเอง พอวันรุ่ง ขึ้นเราจะเห็นว่าเขาอ่ะเขาเขาคือเขาเหมือนเดิม
hun så en helt annen synspunkt på livet
เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ทำไมเรารู้สึก
på familien.
ว่า
Hun sier at selv om hun tenker liksom
ทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ย มันเหมือนมันซอฟต์ลง
at alt er ok, alt ser bra ut, jeg har det fint, men det hun var på den
แล้วก็เขา สนินแล้วก็ใจดีกับเรา
på den kurset, så så hun en helt annen synspunkt
อะไรเงี้ยทั้ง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 ที่เมื่อก่อนเนี่ยเราคิด แต่ว่า
enn det hun egentlig tenkte før.
เขาอย่างงู้นอย่างนี้ แต่จริงๆ แล้วเราคิด
Forandrer på tanken og
เองค่ะ
familien reagerer og
จริง มันมันเกิดจากการระบบคิดการ
andre på seg sjøl, og selv om du tror
ระบบ
มุมมอง
at du
มุมมองของเราจาก
อืม
er bra nok nå,
ภายในจิตของเรา
men det er alltid noe mer.
เราลืมมอง
Alltid noe mer.
คนรอบข้าง แล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รักตัวเอง
Det er alltid enda
เรามองคนอื่นรักคนอื่นมากกว่า
Og så sier hun at når hun ser andre, så er hun mye mer glad i andre på andre på mennesker enn hun er på seg sjøl.
แล้วลืมกลับไป ว่า เราอ่ะจะต้องกลับมามาดู ตัวเองกลับมารักตัว เองถ้าเรารักตัวเราเมื่อไหร่
Hun er mye mer glad i
อย่างไม่มีเงื่อนไข
mannen og sånn.
ความรักที่เรามีเนี่ยค่ะ
Men og etter hun var på kurset, så viste det seg at hun er enda mer glad i seg sjøl.
กระแสที่เรามีเนี่ย มัน จะออกไปรอบๆข้าง โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันไม่ว่า
Og når du faktisk er glad i deg sjøl, så kan du gi enda mer kjærlighet til andre folk rundt deg.
เขาจะว่าเรา นินทาเรา ห รือว่า ทำให้เราเจ็บยังไงนะคะ เราก็จะรู้สึกเฉย เพราะเรารู้ว่านั่นคือเขา เขาเป็นแบบนั้นเองเพราะว่าแต่ละคน
อืม
เนี่ยมี
Og så når noen kan komme og såre henne,
เหมือนมีภพชาติใช่ไหมคะ คือ เกิดมาข้ามภพ
så så
ข้ามชาติเราไม่รู้ว่านิสัยของ
reagerer hun ingenting på det.
แต่ละคนเป็นยังไง
Fordi at hun veit at den personen er sånn som han er,
แม้กระทั่งตัวเราเหมือน กัน ค่ะ พอ หลังจากเรียนโค้ชเสร็จกลับมาปุ๊บเนี่ยก็
og hun på en måte Det er bare etter kurs òg, da.
มาเปิดนะ คะก็คือยังไม่ได้
Når folk prøver å såre henne, prøver å skade
เป็นทางการก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
så er hun helt sånn:
ก็ได้รับการตอบ รับ
Merker ingenting. Kjenner ingenting.
ได้ สัก ระยะหนึ่ง
Mine følelser reagerer ikke på det.
คือประมาณหนึ่งอะนะคะ
For jeg
ก็คิดว่า จะต้องไปเรียนเพิ่มเติม
etter hun var på kurs, så lærte hun at hun aksepterer andre folk sånn som de er.
ก็กลับไป เรียนเมื่อตอนต้นปีไปเรียน ระดับ advance แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมที่
Som de er,
ฮิมาลัย ซึ่งเป็นห้องเรียนอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ทิเบตไปฝึกจิตกับท่านอาจารย์ เก้า วันค่ะ ก็ได้อะไรที่แบบ มันเปลี่ยน บางคนถามว่าคุณไปทิเบตแล้วคุณได้อะไร มันเหมือนแอปเปิลลูกหนึ่งอะค่ะ ถามว่าแอปเปิลเนี้ยคุณถามว่าแอปเปิลรสชาติเป็นยังไง เอาตอบว่าอร่อย มันหวาน มันอร่อย มันอร่อยมาก แต่คุณไม่ได้ริม ไม่ ไม่ได้ชิมรสใช่ไหมคะ คุณจะไม่ทราบเลยว่าแอปเปิลนั้นอะมีความหวานเป็นยังไง มันนุ่ม มันกรอบเป็นยังไง เนี่ยค่ะคือ รสชาติที่ไปทิเบตมา คือมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก มันเป็นอิสระ คือมัน มันเหมือนกับจิตเราอะมันยกอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็อีก อีกสิ่งหนึ่งที่ตั้งปณิธานไว้ก็คือ ในเมื่อตัว ตัวเรามีความสุข ก็อยากจะส่งต่อความสุข แล้วอยากจะเดิน เดินตามรอยอาจารย์พ่อ ที่ท่านได้ทำทุก ทุกวันเนี้ย ก็เพื่อทุกคน เพื่อให้ทุกคนบนโลกใบนี้มีความสุขอะค่ะ
สุดยอดครับ อ่าภาคแรกเอาตอนนี้ต่อสัมภาษณ์โอปอเป็นไงบ้าง ตอนนี้กลับมาครบแล้วรู้สึกยังไงเออวันนี้ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม first time
ค่ะยอดเยี่ยมค่ะ
นะสามารถพูดให้เพื่อนๆฟังว่ารู้สึกยังไง
ยืนได้
อย่าตามตัวยืนได้ยืนไหวนะ